สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับงานสร้างถนนยาวๆเหมือนเดิมครับ วันนี้จะเอารถพ่วงครับมาช่วยวิ่งนะครับ มาดูกันว่าจะวิ่งยากหรือวิ่งง่ายครับ เดี๋ยวเราจะถอยมาใส่ดินก่อนนะครับ มาดูกันว่าจะถอยขึ้นได้ไหมครับ โอ้โหครับ ฝีมือมากครับ ครั้งเดียวผ่านครับโอ้ไม่ผ่านครับ ใส่ตัวแม่ก่อนครับ โอเค ไปชมกันเลยครับ ลากพ่วงครับแบบนี้ครับจะไหวไหมครับ เดี๋ยวเราจะมานับดูกันนะครับว่ากี่ตักครับ เดี๋ยวรอนับตอนลูกพ่วงนะครับ ตอนนี้ใส่แม่ก่อนครับ ผมลืมนับไปแล้วเมื่อกี้ ก็จะไม่ใส่เยอะมากครับ เพราะว่ามันหนักครับดินเปียกครับ ใส่พอดีพอดีครับ ใส่ประมาณเต็มกล่องล่างครับ ก็น่าจะพอดีครับ เดี๋ยวถ้าได้งานเหมาวิ่งครับ เอาสิบล้อวิ่งครับ น่าจะสบายมากเลยครับ ดูครับเที่ยวหนึ่งกว่าจะเต็มครับ แมคโครต้องขุด นี่เป็นแมคโครของเล่นครับ เป็นแมคโครโมเดลครับ เราอาจจะขุดเร็วกว่าแมคโครของจริงเลยนะครับ ถ้าเป็นแมคโครของจริงก็กว่าจะเต็มเที่ยวหนึ่งก็นานอยู่ครับ ถ้าเป็นแมคโครขนาดนี้ด้วยนะครับแมคโครขนาดเล็ก ใส่ไปข้างหน้าด้วยนิดนึง โอ้ครับว่าจะไม่ใส่เยอะครับไปมาก็ใส่เกือบเต็มแล้วครับ ดินมันจะพอไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมานับลูกพ่วงกันครับตอนนี้ใส่แม่ให้เต็มก่อนนะครับ ดูว่าจะใส่พ่วงกี่ตักนะครับเราจะมานับไปพร้อมกันเลยนะครับ มันจะเนี่ย เดี๋ยวจะเพิ่งใส่ด้วย จะนับลูกพ่วงเนาะนับ อ่ะ1 2 3มาครับแล้วก็ไปนับพร้อมกันครับนับดูครับว่าใส่กี่ตักกันครับ 1 2ครับ 3 4 5ครับ 6 7ช่วยกันนับด้วยนะครับ7ตักแล้วนะครับ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครับยังไม่ไปถึงไหนนะครับ21 22 23ยังไม่เต็มนะครับ23ตักแล้วนะครับ24ครับ25ครับ26ครับ27 28 29น่าจะ30ตักพอดีครับ30ครับ31 32เคลียร์มาหน้าเลยครับ32ตักครับโอ้โหครับ นี่ครับข้างหน้ายังไม่ได้ใส่นะครับตรงนี้ คันละ32ตักครับ สุดจัดจริงๆครับ มาดูกันว่าเขาจะออกตัวได้วิ่งได้ยังไงครับ ดูกันเลยครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับ สำหรับเจ้าสิงห์ไฮเทคครับ 3M ครับ260ครับ มาได้ไหมครับ สบายมากครับ ถือโอเคแล้วครับไม่มีอุปสรรคอะไรครับ มาดูการถอยของเขาครับว่าเขาจะถอยได้ง่ายแล้วครับดินเต็มกล่องครับ หนักจะเท่ากันกับหินที่ใส่ไว้ให้ดูนั้นแล้วนะครับ มาดูว่าเขาจะถอยกันกี่รอบครับ ถอยยากครับรถพ่วงครับ มาหน้าก่อนหน้าก่อน ตรงไหมครับตรงไหมครับ มาหน้าก่อนหน้าก่อนโอเคครับตรงแล้วครับ ใส่มาเลย โอ้ เดี๋ยวครับ ตั้งให้ตรงนะครับ ตั้งหางให้ตรงก่อน ตั้งพ่วงให้ตรงก่อน พอ ยกเลย ต้องใช้อีกมือหนึ่งครับ กดพ่วงไว้นะครับ โอ้โห กองหนึ่งครับ เต็มๆ เลยนะครับ กองหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปถอดพ่วงไว้ก่อนนะครับ กลับมาแล้วครับ ตอนนี้เทตัวแม่กันบ้างครับ กองอย่างใหญ่เลยนะครับ เปรียบเทียบกับหกล้อแล้วครับ ต้องเทราดครับ ถึงจะได้ยาวๆ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับลูกพ่วงครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องช่างติ๊ก Model ด้วยนะครับ อย่าลืมตามต่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ